คนโชคดีที่สุดก็คือคนตายเฉียบพลันไม่ทันรู้สึกถึงความเจ็บปวด โดยเฉลี่ยตามหลักสถิติคนโชคดีขนาดนั้นมีน้อยมาก ปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้ว ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณตายในเกมไม่ตอบสนอง Game Master AI พยายามสุดความสามารถบอกว่าเป็นแค่ความรู้สึกยังห่างไกลจากความจริงอยู่เยอะเวลาน่าจะผ่าน2 นาทีไปแล้ว เราใช้มาตรฐานมนุษย์ ถ้าไม่มีเลือดไปเลี้ยงสมอง2 นาที สมองเกิดความเสียหาย แม้พากลับมาจากความตายได้แต่สมองเสียหายเป็นการถาวร คงอยู่ตลอดกาลสมองไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วความตายก็ล่วงผ่านนาทีที่3 Game Master AI โบกธงแดงสั่งหน้าปัดควบคุมแดงไปทั้งหมด ใช้สัญญาณเสียงไม่ได้จะทำให้ลูกค้าในห้องข้างๆไปอยู่ในเกมวิ่งหนีระเบิดนิวเคลียร์ด้วยเสียงเตือนจากห้องข้างๆจะดังปานนั้นแล้วลากระเบิดนิวเคลียร์เข้ามาระเบิดในเกมของตน ยังดีที่ช่างเทคนิคอยู่กับผู้เล่นไม่ใช่ซื่อบื้อรายนั้น แค่ยกหูโทรศัพท์ไปบอกจอนแต่จอนไม่อยู่เลขารับรู้ปัญหาจอนอยู่ข้างนอกบริษัทคงไปนั่งเฝ้ากองถ่ายหนัง Netflix ที่ตนร่วมเป็นเจ้าของกิจการ แต่ไอ้ตรงนี้มีจอนเป็นเจ้าของอยู่คนเดียว ต้องเรียกว่าเลขาจิกหัวเดชไปห้องบริการ6ห้องเจ้าปัญหาหรือว่าแผงวงจรบกพร่อง ผู้เล่นเกมถึงมีปัญหากับเรื่องตายในห้องนี้อีกแล้ว ช่างเทคนิคพูดว่ากฎต้องเป็นกฎ ในห้องบริการต้องมีแค่2ชีวิตเท่านั้น นี่เป็นสิ่งที่ช่างเทคนิคทดลองงานไม่กล้าตัดสินใจแม้มีคู่มือหนาเป็นนิ้วให้ทำตามในยามผู้เล่นเกมตายเลขาเป็นเผด็จการผลักเขาผ่านประตูเข้าไปในห้องเพียงลำพัง อีเชื่อว่าปัญหาคงเป็นฮาร์ดแวร์แผงวงจร ทั้งบริษัทมีแค่เดชกับจอนเท่านั้นกล้าลงมือซ่อมอีหวังอะไร หวังให้เขาบัตรกรีเปลี่ยนเมนบอร์ดขณะลูกค้าค้างเติ่งอยู่ในความตายเนี่ยล่ะนะอาจเป็นฆาตกรรมที่กลายเป็นจริงเลยก็ได้ ธรรมชาติสร้างสมองมนุษย์ให้ใช้งานได้แค่ 10% แต่เนี่ยตัวยาและ Game Master AI เร่งสมรรถนะสมองใช้งานไปถึง 500% เดชรู้อะไรนักหนาเรื่องหาผู้เล่นกลับมา เขาแค่รู้ว่า Game Master AI ตัดสินใจไปแล้ว หรือไม่ก็เลือก1ใน6เข็มฉีดยาฉีดปลุกประสาทผู้เล่นไม่ไปช่วงโบนัสแต่กลับสู่โลกจริง เดชตัดสินใจถ้าปัญหาอยู่ในฮาร์ดแวร์นี่เป็นครั้งที่2ช่วงโบนัสข้ามไปแบบที่จอห์นตัดสินใจครั้งก่อน ฉีดยาปลุกประสาทผู้เล่นเห็นแล้วว่านายนโมรายนั้นรีบกลับมาเล่นเกมอีกครั้งภายในสัปดาห์เดียว เพื่อตามหาผีดูดเลือด ก่อนหน้านี้จิตผู้เล่นไปอยู่ในช่วงโบนัสกี่มากน้อยก็ไม่รู้ เดชฉีดยาปลุกประสาทหมายเลข6ตัวยาเข้มข้นสุดใน6หลอด ผู้เล่นต้องกลับสู่โลกจริงเร็วสุด เวลาเร่งเราย่นย่อเวลาไม่ได้ดังใจเดชต้องนั่งรอ5 นาที รอนานซะจนเขียนป้ายปิดปรับปรุงเอาไปแขวนไว้หน้าห้อง ทั้งเลขาและช่างเทคนิคไม่อยู่ติดตามผล ต่างหายหัวไปหมด ร่างผู้เล่นไร้สายของเครื่องตรวจวัด เดชแกะออกจนหมด จากจิตตายไปแล้วเดชพร้อมรับทุกอาการแย่ๆของผู้เล่นช่างเลวร้ายสุดๆจริงๆ ดวงตาตื่นตกใจลืมโพล่งขึ้นมาทะลึ่งลุกนั่งบนเตียง ปากอ้ากว้างไล่งับอากาศเข้าปอดสองมือกุมหน้าอกแน่นแล้วหลังก็ฟาดลง โอ้ตายแล้วรู้สึกถึงหัวใจคุณจะไม่เต้นใช่ไหม ผู้เล่นดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้ายเพียงเพื่อยื้อยุดชีวิตเอาไว้เหลือกันแค่กระพริบตาปริบๆยอมรับคำพูดเดชโอเดชไม่พร้อมกับร่างตรงหน้าหัวใจกำลังจะไม่เต้นในทางทฤษฎีเขารู้แต่ในทางปฏิบัติใครมันจะแม่นเรื่องตำแหน่งหัวใจ ไม่มีใครตรงนี้เคยฉีดอะดรีนาลีนตรงเข้าหัวใจผู้เล่นมาก่อน เดชทิ่มพรวดเข็มบรรจุอะดรีนาลีนเข้าตรงตำแหน่งหัวใจแต่พลาดเข็มปักคาซี่โครงแทงเข็มครั้งที่สองทำไมถึงได้แม่นปักคาซี่โครงนักหนาก็ไม่รู้ครั้งที่สามผู้เล่นเหลือเลือดไหลเวียนไม่กี่วินาทีเป็นนายทหารผู้เหลือเชื่อซะจริง ลิ้นพูดไม่ได้แต่กำมือเขาแทงลงตรงนี้ภาษาปากเอ่ยไม่ได้แต่มือเลือกตำแหน่งแทงเข็มลงไปคราวนี้ไม่ติดกระดูกซี่โครงเข็มจมลงไปสุดๆโอ้เจอหัวใจหรือเปล่าเดชไม่รู้ร่างนี้ใกล้จะหยุดสูบฉีดเลือดจะดันสลิงฉีดอะดรีนาลีนลงไปหมดหลอดลูกค้ายศร้อยเอกหมดสิ้นสภาพนอนแผ่กับเตียงมีแต่ดวงตาเหลือกโพลงเท่านั้นที่จับจ้องหลอดไฟดาวไร้บนเพดาน สัญญาณชีวิตเพียงอย่างเดียวน้ำตาหลั่งไหลจากหางตาลงมาอาบแก้ม เดชเอาสายระโยงระยางของเครื่องตรวจจับติดเข้าไปตามเดิม ใช้เวลานานนาทีกว่าเส้นในหน้าปัดเป็นสีเขียวยืนยันว่าหัวใจเต้นช้าแค่10 ครั้งต่อนาทีเดชกดแป้นเล็กบนโทรศัพท์เรียกรถขนผู้เล่นเกมไปโรงพยาบาลแต่มือผู้เล่นแต่โทรศัพท์พูดยากลำบากยิ่ง ไม่เอาหมอผมอยากกลับบ้านผมมีคดีติดตัวอยู่ให้ทางการเจอตัวไม่ได้ คุณร้อยเอกคุณต้องการหมอ ผมเจอหมอไม่ได้ผมฆ่าผู้พัน ผมมาเล่นเกมเพราะต้องคุยกับวิญญาณผู้พันมีคนบอกว่าเกมที่นี่ติดต่อวิญญาณคนตายได้เข้าใจไหมตายไม่สำคัญผมต้องเจอวิญญาณผู้พัน เดชทำอะไรไม่ได้ต้องรอให้อะดรีนาลีนออกฤทธิ์ครบสมบูรณ์มือถือในกระเป๋ากางเกงเขย่าเป็นการใหญ่เขาทิ้งคุณร้อยเอกไว้บนเตียงเดินออกมารับโทรศัพท์จากจอนเพราะเลขาจอนยืนรอนอกห้องยื่นอีกเครื่องให้อีเลขาตาเขียวสั่ง รับซะ เขารับสายมือถือเสียงจอนเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆถ้าผู้เล่นเกมอยากกลับไปอยู่ในเกมอีกตามใจเขา หัวใจเขาไม่ไหวแล้วผมเพิ่งฉีดอะดรีนาลีนตรงเข้าหัวใจ อาการไม่ได้เหนือความคาดหมายของเทคโนโลยีนี้หัวใจเขาไม่ได้อยู่เหนือการควบคุมของ Game Master AI ไว้ใจ Game Master AI เลือดไม่ไหลเวียนอยู่ในร่างเป็นส่วนหนึ่งของเกม จะบ้าหรือจอห์นคุณกำลังบอกว่าลูกค้าอยากไคลแม็กซ์โดยไม่มีเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองลูกค้าอยากได้ autoerotic ลูกค้าก็ต้องได้ลูกค้าได้ฆ่าตัวตายตายแบบเดียวกับที่เดวิดคาราดีนทำกับตัวเองจนตาย บาปขั้นร้ายแรงสุดคือฆ่าตัวตายอย่าลืมซิส่งโทรศัพท์ให้เลขาฉัน จอห์นจ่ายเงินเดือนเป็นเจ้าของกิจการคำสั่งจอห์นต้องปฏิบัติตามเขาส่งมือถือให้เลขาจอห์นสั่งงานเป็นภาษาอังกฤษ เธอจัดการถ้าลูกค้าไม่อยากให้เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองเธอรู้วิธีจัดการอยู่แล้วเชื่อมั่นใน Game Master AI ว่ามันสร้างขึ้นมาตอบสนองบาปขั้นร้ายแรงสุดฆ่าตัวตาย เลขาส่งมือถือให้เดชเพื่ออีจะได้ผลักประตูเข้าไปในห้องบริการเจ้าปัญหาจอห์นยังไม่หมดธุระกับเดช รถฉันใกล้ถึงบริษัทนายหมดหน้าที่กับลูกค้าแล้วฉันสนองความต้องการของเขาเองกลับบ้านไปซะพรุ่งนี้ฉันสั่งให้นายลาพักร้อน เดชไม่เคยจอดรถในบริษัทมีปัญหาเรื่องถอยรถเข้ารถออกข้างนอกตึกไม่ใช่สินทรัพย์จรเป็นที่เขามายืนแกร่วด้วยความหัวเสียถ้าลูกค้าอยากตายเนี่ยแหละนะบาปขั้นร้ายแรงสุดฆ่าตัวตายต้องจัดการให้ตายนี่ไม่ใช่งานที่เดชทำใจได้อย่างน้อยตรงนี้ก็ไม่ใช่เส้นทางรถจรแล่นเข้าบริษัทเราอย่าเจอหน้ากันพรุ่งนี้สั่งเขาลาพักร้อนไปแล้วเป็นการดีมากที่เราอย่าเจอหน้ากัน72 ชั่วโมงร้านกาแฟชั้นเดียวอยู่ในความเงียบเหงาเจ้าของไม่น่าจะทนขาดทุนอยู่ได้นานตั้งอยู่ในบริษัทมีกาแฟไม่อั้นให้ลูกจ้างกรอกปากตัวเจ้าของกิจการขยันไปนั่งเฝ้ากองถ่ายหนัง Netflix เป็นที่สุดดังนั้นเราไม่ต้องสุมหัวนินทาเจ้านายนอกบริษัทเรานินทาเจ้านายตรงโต๊ะกินกาแฟในบริษัทกันเลยเดชไม่เจตนาเอาร่างมาอยู่ตรงนี้ข้างในบริษัทเรื่องผิดศีลธรรมยอมรับไม่ได้กำลังเกิดขึ้นเขาไม่ขอร่วมเกมบาปขั้นร้ายแรงสุดฆ่าตัวตายบรรลุผลเธอนั่งกินกาแฟแก้วโตนอกชายคาร้านเธอน่าจะจ้องเขาตั้งแต่เดินออกมาจากบริษัทเป็นครั้งแรกที่เขาจ้องสายตาเธอตาสีน้ำเงินผมบลอนด์ทำเอานึกถึงสาวโรมานีที่นายนโมตามหาแต่ไม่เจอถ้าเป็นคนเดียวกันผมบลอนด์อกอึมสุดจะงามนี้สะสมแล้วที่นายนโมยอมสละสิ้นหมดทุกอย่างเธอยิ้มให้เด็ดเขายิ้มตอบฐานะลูกจ้างบริษัทขอให้อยู่ในความสนใจของเธอในเมื่อเธอสวยสักขนาดนี้เขาก็ควรพุ่งตรงดั่งขีปนาวุธเข้าใส่เธอกล่าวภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่นเข้าใจลำบาก ถ้าคุณอยากเลี้ยงกาแฟฉันก็จงนั่งลงซะ ร้านไร้ซึ่งลูกค้าอื่นเจ้าของร้านน่าจะหมดปัญญาจ้างพนักงานรีบปาดเข้ามารับออเดอร์จากเขานับเวลาก้นแต่เก้าอี้เป็นวินาทีได้เลย เอ็กเพรสโซ่ร้อน ขอให้เจ้าของร้านใช้เวลาชงนานสุดเธอจับมือเขย่าทักทายภาษาอังกฤษเลวร้าย ภาษาอังกฤษไม่ใช่ของถนัดของฉันสงสัยเราต้องคุยกันยาวฉันชื่อเวโรนิก้า ผมชื่อเด็ดคุณจ้องบริษัทที่ผมทำงานใช่ไหม ลูกค้าคนหนึ่งได้เบอร์ฉันก็เพราะบริษัทนี้ฉันอยากรู้ว่าบริษัทนี้ทำอะไร ผมมีลูกค้าชื่อนโมอยากกลับไปหาผู้หญิงรู้จักผ่านเรา เรื่องเล่าจากปากเขาสาระสำคัญน่าเชื่อไหม สาวโรมาเนีย แล้วคุณคิดว่าชื่อเวโรนิก้าอย่างฉันเป็นสาวโรมาเนียหรือเปล่า น่าจะใช่ โชว์เงินของคุณ ผมบลอนด์อกอึมสวยทะลุชาร์ตต้องใช้เวลาตัดสินใจนับเป็นเรื่องโง่เดชเพิ่งตระหนักว่ากระเป๋าสตางค์หลุยส์วิตตองสมควรโชว์เป็นอย่างยิ่งบรรจุแบงค์พันแค่10ใบจุดประสงค์ในการเย็บขึ้นมามีอยู่แค่นี้ เวโรนิก้าตระหนักว่าเขาพร้อมจ่ายเงินหมื่นเพื่ออะไรเธอเอากระเป๋าหลุยส์วิตตองใส่ในกระเป๋ากระโปรงสั้นสั้นเจตนาโชว์น่องว่าสวยงามเป็นที่สุดเธอจ่ายแบงค์พันใบแรกของเขาเป็นค่ากาแฟร้อนที่เรากินเจ้าของร้านกลับมาพร้อมเงินทอนที่เธอยึดเจ้าของร้านมารยาทไม่ดีทำหน้าสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่าทำไมกระเป๋าหลุยส์วิตตองของเขาถึงถูกยึดต้องรอให้หูเจ้าของร้านไปไกลๆซะก่อนเธอจึงโชว์ว่าแก้วเธอว่างเปล่าสมควรไปกัน ลูกค้าคุณพูดถึงฉันยังไงบ้าง เป็นคำที่สุภาพบุรุษไม่สมควรพูดถึงสุภาพสตรีคำบรรยายว่าคุณสวยใช้จำนวนคำน้อยมาก แต่คุณจ่ายให้ฉันง่ายเหลือเกิน ก็คุณเป็นสาวสวยสวยแบบผมไม่เคยเชื่อว่าจะเจอแล้วทำไมต้องใช้สมองอีก แล้วคุณก็มั่นใจเต็มเปี่ยมว่าฉันเป็นอย่างว่าคุณถึงให้เงินฉันหมดกระเป๋าไม่คิดต่อรองจำนวนเงินเราควรค่าประเด็นเสื่อมเสียศีลธรรมกลับมาเรื่องเดิมลูกค้าบริษัทนี้รู้จักฉันเขาเป็นลูกค้าที่คุณบริการหรือคนอื่นบริการเขา สาวสวยอย่างคุณอยากติดต่อลูกค้าคนนั้นหรือ มันต้องมีช่วงประเมินสถานการณ์ก่อนสิคุณเพราะฉันรีบร้อนพูดเขาก็เลยเป็นผลลัพธ์ของความผิดพลาดเส้นศีลธรรมของเขาอาจบางกว่าที่ฉันเข้าใจ เขานายนโมคนนั้นไม่รู้จักเก็บความลับถ้าคุณอยากได้ยินแล้วก็ใช่แต่ท่าทางที่เขาพูดเนื้อหาใจความเล่า10 ครั้งอาจไม่มีคนเชื่อ แต่คุณ ผมชื่อเดช คุณเดชเชื่อคำพูดเขาผู้ฟังรายอื่นก็คงจะเชื่อ คุณเวโรนิก้าอย่าลืมประเด็นสำคัญผมเชื่อเพราะเห็นคุณสวย แต่ตอนนโมเล่าเรื่องไม่มีใครเห็นว่าคุณสวย รู้สึกว่าคุณพยายามเน้นว่าฉันสวยบ่อยมากคุณหวังว่าฉันจะง่ายกับคุณหรือ ยังต้องมีสาวสวยอยู่ด้วยอีกคนใช่ไหมสาวผู้ต้องสังเวชกันมิเช่นนั้นมิต้องเจรจาอะไรกันต่อ สาวโรมาเนียส่ายหน้าให้เดช ยังเหลืออะไรอีกที่ปากโทโขงไม่ได้เล่า เขาเล่าความสวยของคุณไม่ได้สักครึ่งของความจริง สาวโรมาเนียหัวเราะชอบใจ คารมนี้หลอกฟันสาวๆมานักต่อนักแล้วสิคารมคมหอกสักคมนี่ เขาโดนพักงานนี่เป็นสาวบลอนที่ยอมจ่ายเงินหมดกระเป๋ายอมทำทุกอย่างที่เธอสั่งซิกมันฟรอยด์กล่าวไว้ว่าเซ็กคือแรงขับเคลื่อนของมนุษย์เป็นไปตามนั้นแป๊บๆมันขับเคลื่อนรถคันนี้พุ่งตรงไปซอยนานาเหนือรับโมนิกสาวอูเบรู้ใจเดชถ้าเวโรนิก้าย้ายมาบ้านเขามายึดเงินเดือนเขาจะเยี่ยมยอดมากเลยมีปัญหาแค่เขาเป็นแค่ลูกจ้างไม่ใช่เจ้าของกิจการอย่างจอห์นโมนิกประหลาดใจมากลงมาโถงอพาร์ตเมนต์ที่เช่าเพื่อวิสาหกิจเล็กๆบนเรือนร่างแสนสวยโมนิกเป็นรองเวโรนิก้าทั้งตัวโมนิกเป็นของปลอมได้มาด้วยมีดม็อบผมทองของโมนิกตีนผมเป็นสีน้ำตาลแม้เธอแว็กเส้นไหมออกหมดทุกเส้นจะมีความหมายอะไรในเมื่อตีนผมยังสีน้ำตาลเข้มไม่ดีไม่งามตรงเวโรนิก้าวัดใจโมนิกงัดกระเป๋าหลุยส์วิตตองออกมาชักบัตร ATM อาการไม่ดีตรงโมนิกจำได้ว่ากระเป๋าเขาเวโรนิก้าผลักไสเขาไปกดเงิน 5,000 จ่ายค่าตัวโมนิกเดชไม่รู้ว่าสองสาวเจรจาอะไรกันการที่เขาเลือกโมนิกไม่น่าจะเป็นอุปสรรคในการที่โมนิกเผาสดเขากับเวโรนิก้าดวงอาทิตย์ยังแขวนปลายขอบฟ้าเดชเพิ่งตระหนักว่ากรุงเทพทุกเขตล้วนมีหมู่บ้านจัดสรรสร้างไม่เสร็จเจ้าของทิ้งร้างไม่ดูดำดูดีกันทั้งนั้นไม่ใช่บางนาอย่างที่นโมบอกเป็นฝั่งตรงข้ามกรุงเทพเป็นดอนเมืองห่างไกลสนามบินไปเยอะสภาพก็อาการเดียวกันหมดแม้แต่งานปูนก็ไม่เสร็จบานประตูหน้าต่างไม่มีรั้วเหล็กหน้าบ้านถูกขโมยจนหมดผู้เข้ามายึดใช้ไม้อัดตีปิดช่องหน้าต่างบานประตูใช้ไม้อย่างกระจอกสุดเจตนาชัดเจนว่าตำรวจมาเมื่อไหร่ไม่ขนอะไรติดตัวหนีทันทีถ้าโมนิกไม่ขึ้นไปเก็บเงิน 5,000 ในอพาร์ตเมนต์โมนิกคงไม่ยอมย่างขาออกจากรถเธอเกาะแขนเขาแน่นเป็นที่สุด แม้แสงแดดยังจัดจ้าน แต่สภาพหน้าบ้านงานปูนยังไม่เสร็จนี่ฉากหนังสยองขวัญชัดๆ เรากลับไปบ้านคุณดีกว่า คำพูดโมนิกทำเอาเวโรนิก้าจ้องหน้าหน้าโมนิกถูกจับยึดจ้องตาแบบคู่รักเลยหรือริมฝีปากโมนิกถูกเวโรนิก้าจูบเป็นจูบเร่าร้อนโมนิกหลับตาปีไม่อยากเห็นอะไร อยากลืมโลกไปเลยเดชได้แต่กลืนน้ำลายเหนียวเหนียวลงคอแต่สำเร็จซะที่ไหนน้ำลายเหนียวค้างคออยู่เช่นนั้นโมนิกลืมโลกไปแล้วเกี่ยวก้อยเดินตามเวโรนิก้าเข้าไปในฉากหนังสยองขวัญข้างล่างโถงใหญ่ไม่มีเจตนาใช้อยู่อาศัยสองสาวเกี่ยวก้อยขึ้นไปชั้นบนอะไรแยกแค่จูบเดียวก็ทิ้งเดทไว้หน้าบ้านเป็นของไม่พึงประสงค์ได้อย่างไรชั้นบนบ้านห้องนอนเป็นโลกตรงข้ามกับสิ่งก่อสร้างทิ้งร้างอย่างสิ้นเชิงนี่เป็นบันเทิงสถานดูดีด้วยเฟอร์นิเจอร์ชุดรับแขกน้อยชิ้นโซฟาตัวใหญ่มากเตียงใหญ่เกินพอสำหรับ3คนนอนสิ่งประดิษฐ์ประดอยน้อยชิ้นเจตนาส่อสำเนียงว่าพร้อมย้ายออกทุกเมื่อสองสาวสาวอูเบกับสาวโรมาเนียจูบปากนัวเนียแล้วโมนิกก็เข้ามากระซิบกับเดช ฉันว่าฉันไม่อยู่ในอารมณ์ที่มีคุณเป็นผู้เฝ้ามองบุคคลที่สามเลยนะ ขณะอารมณ์เขาไม่ดีสาวโรมาเนียเข้ามาจูบริมฝีปากเธอเป็นนักจูบชั้นเซียนหน้าเขาทั้งหน้าร้อนเผาแต่ภาษาอังกฤษยังเลวร้าย ไปนั่งให้ห่างไปไกลๆถ้าไม่รู้จักเป็นเด็กดีไม่ดูอย่างเงียบๆคุณจะถูกกำจัด เวโรนิก้ารูปร่างดั่งนาฬิกาทรายนับว่าธรรมชาติสลักสลาปราณีตเป็นที่สุดโมนิกอิจฉาด้วยกว่า ความริษยาลากมาขบติ่งหูเดชเวโรนิก้ามียาต้องไปหยิบจากตู้กับขวดน้ำตาลก้อนให้หยิบตามโมนิกไม่น่าจะมีภูมิรู้เดชรู้มาจากพวกฮิปปี้แค่เล็กน้อยเมื่อเริ่มต้นรสชาติ LSD ไม่สามารถกระเดือกผ่านลำคอได้เลยเพื่อให้กินง่ายเข้าในสภาพของเหลวต้องหยดใส่น้ำตาลก้อนกลืนน้ำตาลก้อนให้ความหวานหลอกหล่อลิ้น LSD ดูดซึมเข้าในน้ำตาลก้อนในมือเวโรนิก้าเดชเป็นคนแรกกลืนน้ำตาลก้อนที่เวโรนิก้าป้อนโมนิกกลืนน้ำตาลก้อนจากมือเวโรนิก้าเป็นคนหลังแต่ได้ส่วนดีสุดเวโรนิก้าจูงขึ้นเตียงโมนิกผลักเดชไปห่างๆโน้นโซฟาเลยมีแต่เวโรนิก้าที่ยังใจดีกับเขาแต่ภาษาอังกฤษยังเลวร้าย มาตรงนี้ติดขอบเวทีริงไซด์ ไม่รอให้ LSD ออกฤทธิ์ร่างงามสองร่างกระทำต่อกันแสดงโชว์ใส่ลูกกระตาเดช สาวโรมาเนียไม่กักเสียงกรีดร้องเสียงแหลมเล็ก Yes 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 LSD ออกฤทธิ์กับเดชสามร่างอยู่ในสภาพสามเหลี่ยมลำคอโมนิกโน้มเข้าหาเขี้ยวเวโรนิก้าเขี้ยวฝังลงในเส้นเลือดเลือดแดงล้นทะลักออกมาโมนิกสั่นสะท้านด้วยความสุขเลือดโมนิกไหลรินอยู่ในลำคอเวโรนิก้าเดชอุ้มพาแผ่นหลังโมนิกนาบลงไปกับที่นอนจดจ่อการดูดเลือดจากลำคอโมนิกเวโรนิก้าพยักหน้าเปื้อนเลือดให้เขาเขากัดฟันเข้าไปซ้ำรอยแผลลำคอโมนิกถูกเขาดูดเลือดความหอมหวานผ่านลำคอลงสู่กระเพาะในอารมณ์รักเขี้ยวเวโรนิก้าฝังตรงเข้าใส่หัวใจโมนิกสาวอูเบกรีดเสียงร้องลั่นเจ็บปวดเดชตาใกล้ปิดสารพัดความรู้สึกปริแตกอยู่ในหัวเวโรนิก้าสั่งเขา ยังไม่ใช่เวลานี้ยังมีความรู้สึกดีกว่านี้ ปากเธอชุ่มฉ่ำด้วยเลือดโมนิก ช่างเป็นปากสวย หน้างามล้นเป็นที่สุด จุมพิตฉ่ำเลือดของเราเลือดโมนิกหอมหวานเป็นที่สุดในปากเราทั้งคู่ เวโรนิก้าขยับร่างตนไปนอกร่างโมนิก มือเธอจูงฟันเดชให้ไปฝังตรงหัวใจโมนิก เลือดถูกสูบขึ้นมาจากหัวใจความหอมหวานผ่านลำคอตรงเข้าไปในกระเพาะเขาดูดเลือดแรงและแรง พยายามให้แรงเป็นที่สุด เสียงภาษาอังกฤษสะอึกสะอื้น กระท่อนกระแท่น ขอฉันบ้าง เธอเหลือชีวิตอยู่ไม่เท่าไหร่แล้ว เดชจำใจถอนปาก โมนิกหายใจระรวย ยามนี้เธอสวยเปล่งปลั่ง ไม่อยากเชื่อว่าใบหน้าฉ่ำเลือดสวยงามปานนี้สวย จนเขาตะลึงถอนสายตาไม่ได้เวโรนิก้าผลักหน้าเขาออกไปฝังเขี้ยวสูบเลือดตรงจากหัวใจ ความสุขเคลื่อนคล้อยเหลือเพียงความเพลียใกล้ตาย ทั้งเขาและเธอต่างกอดร่างโมนิกด้วยรู้สึกว่านี่คือความสวยเป็นที่สุด โมนิกแก้มชมพูรักเรื่อดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้าริมฝีปากเต็มอิ่มด้วยรัก เดชและเวโรนิก้ากอดโมนิกด้วยอารมณ์แสนรัก ร่างนี้ยังเหลือความอบอุ่นอยู่ความสวยสมบูรณ์แบบ แต้มแต่งด้วยเลือดแดงฉาน จะไม่สามารถเปล่งออกมาได้ขนาดนี้เลย ถ้าไม่ก้าวข้ามชีวิต น่าจะมีกันแค่ Game Master AI กับเจ้าของบริษัท เพราะเกมซีรีส์ 9 ชีวิต ที่เขาทดลองทำเอาเดชและจอห์นปวดกระบาลเราละเมิดกฎในห้องบริการต้องมีแค่2ชีวิต เพราะช่างเทคนิคเอาไม่อยู่จิตแพทย์คนนี้ทำเอา Game Master AI สับสน โอ้แมวเนี่ยนะเป็น Game Master AI ต้องเป็นหมาพันธุ์ปักเท่านั้น ถึงจะต้องรสนิยมจิตแพทย์ด้วยความสามารถเหนือความคาดหมาย จิตแพทย์ถูลู่ถูกังเอาความเท็จมามั่วมาผสมกับความเพ้อเจ้อ เราพูดกันไม่ได้เสียงเพียงน้อยนิดจะผ่านให้จิตแพทย์ในเกมเชื่อว่าระเบิดถล่มเมือง เดชลงมือเองฉีดจิตแพทย์ด้วยยาปลุกประสาทเบอร์หนึ่งตัวยาเจือจางสุด เราล้มเหลวทั้งในเกมและการโต้เถียงกับจิตแพทย์ เราพาจิตแพทย์3คนมาเล่นเกมทุกรายเป็นต้องล้มเหลวกันหมดทุกรายไปไม่ถึงช่วงโบนัส 3การต่อสู้ของอิดอีโก้ และซูเปอร์อีโก้ทำให้ทุกความเท็จในเกมมั่วเละเทะแล้วก็ไปไม่ถึงไหนมีแต่ผีจอกปากมาพูดทั้งนั้น มีข้าราชการจากกระทรวงมาระบุข้อกฎหมาย เราหวังเพียงแค่สี่จิตแพทย์เขียนสั้นๆ พร้อมกับลงชื่อ ให้เทคโนโลยีนี้ใช้กับมนุษย์ได้จิตแพทย์เลวมาก คงจะไปควานหาคำสั่งศาลให้เราทุกชีวิตในบริษัทเข้ารับการบำบัดหมู่ สถานการณ์เลวร้ายล่วงเข้าเดือน3นับจากวันเซ็นชื่อยอมให้อำนาจรัฐเข้ามาตรวจสอบ เทคโนโลยีนี้ยังคงไม่เหมาะในการนำมาใช้กับมนุษย์ คนพื้นที่ใช้บริการของเราดันไม่แวะเข้ามา ไม่ว่าจะใช้หลักสถิติไหนมาจับ เราก็ยังไม่มีกลุ่มเป้าหมายมากพอตามหลักสถิติ ให้บอกลูกค้าได้ว่า ขณะนี้เราปรับปรุงมากพอที่จะไม่เรียกเวอร์ชันนี้ว่าเวอร์ชันเบต้าทดลองใช้ แต่เป็นเวอร์ชันของจริงให้บริการวงกว้าง จอห์นหลีกเลี่ยงการให้คำลวงลูกค้าจะไม่มีคำว่าเวอร์ชันเบต้าอีกต่อไป เรามาตั้งชื่ออย่างเป็นทางการกันดีกว่า ในเมื่อเราบริการที่นี่เป็นที่แรก ชื่อแรกต้องเป็นภาษาถิ่น ภาษาไทย จอห์นเพิ่งตระหนักชัดความในใจลูกจ้าง 16 ชีวิต เวลานี้เป็นความโง่ล้วนๆ ให้ลูกจ้างทุกคนมีปากกาไว้บอร์ดอยู่ในมือเขียนสิ่งที่อยากเขียน เดชเขียนไว้บอร์ดเข้ามาในห้องประชุม 16 ชีวิตเขียนชื่อเกมลงไปไร้เจตนาในชื่อเกม แต่ตั้งใจให้จอห์นรู้ว่าถึงเวลาขึ้นเงินเดือนแล้วไว้จอห์นไม่อยากเข้าใจภาษาถิ่นเลขาแปลทุกคำบนไว้บอร์ดมีชื่อเกมซะที่ไหนอยากบอกแต่ว่าถึงเวลาขึ้นเงินเดือนได้แล้วจอห์นเดินกุมหัวออกไปจากห้องประชุมไปให้ไกลๆไว้บอร์ดคำพูดจอห์นไม่ยากแก่ความเข้าใจ พระเจ้าลงโทษฉัน มีคนถูกลงโทษ2คนต่างหากเดชต้องนั่งแกร่วอยู่เพียงชีวิตเดียวตรงหน้าไว้บอร์ดดวงจันทร์ขึ้นแล้วไม่ใช่เวลาต้องอยู่ที่ทำงานกันอีกก่อนหน้านี้เสียงในหูโทรศัพท์ไม่ห่างไว้บอร์ดเวโรนิก้าภาษาอังกฤษฟังลำบาก ฉันจะแวะไปหาคุณที่ทำงานไม่อยากรอก็ตามใจ เธอไม่มีตัวตนตามกฎหมายอย่าหวังให้เธอใช้มือถือเดชพยายามเป็นที่สุดแล้วที่จะรั้งเธอเอาไว้แต่เวโรนิก้าเป็นดั่งสายลมมีแต่จะพัดห่างออกไปและห่างออกไปความคิดถึงเธอความอยากครอบครองเธอเพียงผู้เดียวยึดมั่นเขาให้อยากเห็นเธอได้สัมผัสเธอทุกเช้ายามตื่นทุกเย็นมีเธอมาเปิดประตูบ้านต้อนรับทุกเวลามีร่างเธอให้เขากอดทำเขาน้ำตาไหลมาตลอดแล้วก็ไหลอยู่ในเวลานี้เขาต้องครอบครองต้องเป็นเจ้าของสายลมอย่างเธอโอ้เธอมีแต่พัดห่างออกไปและห่างออกไปตอนนี้เธอไม่จำเป็นต้องเก็บงำอะไรเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นิ้วเธอปาดน้ำตาไปจากหางตาเดชกับเธอการลิ้มรสน้ำตาบอกแทบทุกอย่างภาษาอังกฤษฟังยากแถวข้างหู คุณต้องยอมรับสักทีความรักของเราเป็นไปไม่ได้ ด้วยอารมณ์ไหนเดชไม่เข้าใจตัวเองทุกข้อความบนไว้บอร์ดไร้ความหมายเขาลบหมดจนขาวบริสุทธิ์ให้เขาเขียนลงไปว่าต้องห้ามเวโรนิก้าสยบเขาด้วยจูบร้อนแรงหน้าร้อนเผาลืมกาลเวลาไหลเคลื่อนลืมโลกไปซักเขายังคลำปากตัวเองอยู่เลยมนุษย์จูบล้ำเลิศอย่างนี้ได้ซะที่ไหนเวโรนิก้าลบคำของเขาเพิ่งรู้ว่าเธอเข้าใจภาษาถิ่นไว้บอร์ดกลับมาว่างมีแต่ลายมือเธอด้วยตัวเขียนเล็กภาษาอังกฤษ ราคบา เดชมีลางสังหรณ์ว่าคำนี้จะเป็นคำสำคัญมากๆต่อชีวิตเขาเวโรนิก้าตะกองกอดเดชออกจากบริษัทไร้ยามมาเห็นเขาไม่ใช่นกต่อเพียงคนเดียวของเธออาจเป็นนกต่อผู้เธอแวะเวียนมาหาน้อยสุดความสำคัญอาจบวยอาจเป็นคนเดียวที่เป็นแค่ลูกจ้างรสนิยมเวโรนิก้าต้องเป็นสาวสวยอึมที่สุดเท่าที่หาได้เขาแค่สารถีขับรถเธอเลือกสาวด้วยตัวเองเขาไม่อยากให้ใครรู้ว่ารวมกิจหิ้วกับเธอเวโรนิก้าเดินไปที่ไหนใครต่อใครต้องจำความสวยได้อยู่แล้วพอตำรวจซักถามผมบลอนด์โดดเด่นเป็นต้องทำเอาทุกพยานบรรยายกับช่างสเก็ตรูปตรงกันหมดใครจะลืมสาวบลอนด์สวยขนาดนี้ไปได้เวโรนิก้าไม่เจรจากับสาวสวยอึมหายสาบสูญไปตลอดการสเก็ตรูปจะมีแต่หน้าผู้ชายล้วนๆสาวสวยอึมเดินเข้ามาหาเพราะกวักมือเรียกเดชก็แค่ลูกค้าจ่ายเงินสดนาทีแรกเจอหน้าเวโรนิก้านั่งรออยู่ในรถการจูบกันครั้งแรกเกิดขึ้นเบาะหลังรถ เวโรนิก้าพร้อมทิ้งเตียงและโซฟาชุดนั้นทุกเมื่อเธอหิวแค่อาทิตย์ละครั้งเขากับหนุ่มอื่นหิ้วสาวมาคดีอาญาทั้งหมดหยุดอยู่แค่เขาพยานรู้เห็นชี้ตัวได้แค่เขาระบุว่าเขานี่แหละจ่ายเงินซื้อบริการจะโชคดีเป็นที่สุดถ้าเธอเป็นของเดชเพียงคนเดียวไม่ใช่สายลมพัดแค่ครั้งคราวเพื่อทรมานเพื่อรีดน้ำตาลงท้ายก็แค่หลั่งน้ำตาด้วยความรักเธอรักนี้แบบทุกครั้งที่รักกันต้องมีสาวสวยลืมตายรักนี้ไม่ใช่อะไรเลยนอกจากราคาบาท เลขามาบริษัทเป็นคนแรกเรื่องเมื่อวานยังค้างคาใจข้อความอุบาทไม่ดีไม่งามต่อจิตใจจอนต้องลบออกจากไว้บอร์ดบัดนี้เหลือแค่ลายมือเวโรนิก้าแปลเป็นไทยว่าราคาบาทเลขาไม่ทำอะไรแล้วตะลึงงันจ่อมก้นสันนิษฐานไว้ก่อนว่าประจำเดือนดันมาหมดก่อนวัยอันควรจอนมาบริษัทเป็นคนที่สองหาเลขาไม่เจอมาเจอตรงหน้าไว้บอร์ดเลขาชี้ภาษาอังกฤษสองคำไม่ได้มากไปกว่านั้นจอนทรุดลงใส่เก้าอี้ตัวใกล้สุดสันนิษฐานไว้ก่อนว่าหัวใจวายสองชีวิตนั่งอยู่ในความเงียบด้วยสองคำบนไว้บอร์ดบรรดาลูกจ้างมาครบยังไม่เข้างานทุกชีวิตมากองอยู่ตรงหน้าไว้บอร์ดเงียบงันกับคำสองคำไม่เช็คชื่อว่ามาครบ16ชีวิตหรือเปล่าที่แน่ๆเดชไม่ได้อยู่ที่นั่นไม่ร่วมรับรู้เขามารู้วันถัดมาพยักหน้ายอมรับขีดข้อมูลใหม่ว่าเกมที่เราให้บริการไม่เรียกว่าเวอร์ชันเบต้าบริการของเราเป็นเวอร์ชันบริการวงกว้างในชื่อว่า ราคาบะ